หน้าโทรมหมองคล้ำ สิวผดขึ้น ทำผิวหน้าขรุขระ สวัสดีค่ะเซนนะคะ ปัจจุบันเป็นพนักงานบริษัทแล้วก็ทำยูทูบเบอร์ด้วยค่ะ ด้วยความที่เซนอะนอนน้อยเนอะเพราะว่าเซนอะต้องทำงานหลายอย่างนะคะ เซนอะก็เลยทำให้แบบว่ามีผิวหน้าที่แบบว่าโทรมแล้วก็ผิวหน้าขรุขระไม่เรียบเนียนนะคะ แล้วก็มีสิวผดขึ้นด้วยค่ะทุกคน และด้วยความที่เซนอะไม่มีเวลาเลยนะคะ เพราะว่าจันทร์ถึงศุกร์อะเซนก็ต้องทำงานประจำใช่ไหมคะ และเสาร์อาทิตย์อะเซนก็ต้องทำ YouTube ทำช่องของตัวเองเนอะวันนี้เซนก็เลยอยากหาตัวช่วยนะคะ ที่ทำให้เซนอะเห็นผลลัพธ์ทันทีแล้วก็สามารถใช้หน้าในวันต่อไปได้เลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะเซนก็ไว้ใจเลือก FXC Clinic ค่ะ ที่ช่วยดูแลผิวหน้าของเซนนะคะ และโปรแกรมที่เซนจะทำก็คือ Skin Shoot นั่นเองค่ะ และสูตรที่เซนจะทำนะคะก็คือ Aura ค่ะ สูตร Aura เลยนะคะ ก็จะมีแบบว่า Skin Cell Booster นะคะ คุณสมบัติก็คือจะช่วยเรื่องฟื้นฟูความอ่อนเยาว์ของผิว ต้านแก่ มาพร้อมกับวิตามิน 30 ชนิดนะคะ และสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยให้ผิวหน้าเราอะสดใสขึ้น แล้วก็เลิกโทรมค่ะ เหมาะกับผู้ที่มีปัญหาผิว 10 ประการนะคะ หน้าหมองคล้ำ มีสิว ริ้วรอย หน้าไม่เรียบเนียน แล้วก็ใต้ตาเริ่มคล้ำค่ะ ตัวยาเหล่านี้นะคะ ก็จะเข้าไปแก้ปัญหาได้หมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะทำให้หน้าแข็งแรงขึ้นทำให้หน้ากระจ่างใสขึ้น แล้วก็ลดฝ้าตื้นได้ด้วยค่ะสำหรับใครนะคะที่ทำงานหนักหรือว่าพักผ่อนน้อยนะคะ หรือว่าไปออกแดดแล้วเจอแดดเยอะๆเนอะแล้วมีปัญหาเรื่องผิวหน้าต่างๆนะคะ เซนก็อยากแนะนำเลยค่ะ เพราะว่าตัวเนี้ยตอบโจทย์สุดๆเลยค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะก็สามารถมาที่นี่ได้เลยค่ะ ก็คือเป็นโปรแกรม Skin Shoot นะคะ มีทั้งหมด 3 สูตรด้วยกันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Dewy Reju Aura นะคะ ราคาเริ่มต้น 6,900 บาทเท่านั้นค่ะสำหรับใครนะคะที่กลัวเจ็บนะคะ ไม่ต้องกลัวเลยค่ะทุกคน เพราะว่าที่เนี่ยเขามีมาร์กยาชาทุกเคสนะคะ แล้วก็มาแค่ 30 นาทีเท่านั้นค่ะ
ความสวยยืนหนึ่ง
ก่อนทำนะคะ คุณหมอก็จะให้คำปรึกษาก่อนค่ะว่าหน้าเรามีสภาพแบบไหนบ้างและมีปัญหาอะไรบ้างค่ะทุกคน มาร์กยาชา 30 นาทีเสร็จแล้วเราก็มาเริ่มทำกันเลยค่ะทุกคน เซนอยากบอกว่าแม้เราจะมีเลือดอาบนะคะ แต่ว่าไม่เจ็บเลยนอนชิลมากๆค่ะ หลังทำเสร็จแล้วนะคะ คุณหมอก็จะบอกข้อห้ามของเราเนอะว่าห้ามทำอะไรบ้างนะคะ เพื่อเป็นการดูแลผิวหน้าของเราไม่ให้อักเสบหรือว่ามีการติดเชื้อค่ะ อันนี้ก็เป็นสภาพหน้านะคะ ที่เซนาทำเสร็จทันทีเนอะอยากบอกว่ามันจะอาจจะมีรอยแดงบ้างแต่ว่าไม่เยอะนะคะ ทุกคนแล้วเนี่ยก็จะเป็นรอยสิวที่เซนาเป็นเนอะ
ตอนนี้เซนก็ทำเสร็จแล้วนะคะ แบบว่าทันทีเลยเนอะคืออยากบอกว่าไม่เจ็บเลยทุกคนชิลมากๆนะคะ แล้วก็อันเนี้ยเขาก็บอกว่ารอยเข็มนะคะ ก็จะอยู่แค่แบบว่าประมาณคืนเดียวเนอะชิลมากๆค่ะ
เดี๋ยวเซน่าก็จะมาอัปเดตให้ทุกคนดูนะคะ วันที่ 1 3 5 7 เนอะว่ารอยเข็มหรือว่าอาการที่เซน่าไปฉีดมาแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะคะ อันนี้ก็เป็นวันแรกเลยค่ะทุกคนที่หลังจากที่เซน่าไปทำมาเนอะซึ่งวันนี้เป็นวันที่ 1 ใช่ไหมคะ ก็ยังมีแบบว่า
รอยเข็มอยู่บ้างนะคะ จะเป็นแบบว่าเม็ดเล็กๆแดงๆ คือแบบว่าเป็นแบบว่าไม่ได้เยอะมากทุกคน เพราะว่าแบบมันแทบจะมองไม่เห็นเลย แต่ว่าถ้าเราส่องกระจกใกล้ๆก็คือจะเห็นนะคะ แต่ว่าวันนี้เราไม่ต้องกังวลเลยค่ะ เพราะว่าเราสามารถแต่งหน้าได้แล้ว แล้วก็แบบใช้ชีวิตได้ปกติเลยนะคะแต่ว่าตอนที่เซนาแต่งหน้าคือเซนาสัมผัสได้เลยว่าวันนี้หน้าค่อนข้างแห้งแบบแห้งมากๆนะคะ แต่ว่าเราอะสามารถทาครีมได้ใช้โทนเนอร์ cleansing อะไรอย่างงี้ได้เนอะเซนาจะมาบอกก่อนนะคะ ก็คือตอนที่ทำเสร็จทันทีอะคุณหมอก็จะแจ้งเลยเนอะว่าสิ่งที่ห้ามทำเด็ดขาดนะคะ ถ้าไม่อยากแบบว่าให้แผลมันอักเสบหน้าอักเสบเป็นหนองอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คืออันแรกเลยคุณหมอก็บอกว่าห้ามสัมผัสหน้าเลย 4 ชั่วโมงหลังทำนะคะ ซึ่งเซนอะก็ไม่ได้กังวลอะไรก็ไม่ได้จับหน้าอะไรนะคะ ก็คือใส่แมสได้ปกติใช้ชีวิตได้ปกติเลยค่ะทุกคน แล้วก็อย่างที่2นะคะ ก็คือห้ามล้างหน้าเด็ดขาดโดยที่แบบว่าใช้ cleansing โทนเนอร์ใช้ครีมหรือว่าใช้โฟมล้างหน้า หรือว่าน้ำเกลือคือห้ามใช้เลยนะคะ สามารถใช้ได้แค่น้ำเปล่าอย่างเดียวค่ะทุกคน ซึ่งถ้าใครแต่งหน้าใช่ไหมคะ ก็ไม่ต้องกังวลเนอะเพราะว่าตอนที่เราทำอ่ะเขาอ่ะเช็ด cleansing ให้สะอาดมากๆค่ะ แบบเวลาเรากลับบ้านปุ๊บเนอะเราก็สามารถแบบว่าล้างน้ำเปล่าได้อย่างเดียว ก็คือทนไปแค่คืนเดียว ก็คือไม่เป็นปัญหาเลยเลยนะคะ แล้วอย่างต่อมานะคะ ก็คือห้ามออกกำลังกายที่แบบว่าทำให้เหงื่อมันแบบว่าเกิดความชื้นเหงื่อออกอะไรอย่างนี้นะคะ เช่นแบบวิ่งว่ายน้ำออกกำลังกายอะไรที่มันหนักๆเนอะซึ่งแบบว่างดไปเลยนะคะ 48 ชั่วโมง ซึ่งตอนนี้เซนก็ต้องทำใจเนอะว่าแบบห้ามออกกำลังกายนะคะ ก็คือแบบไม่อยากให้หน้าเราพังก็ต้องแบบว่าอดทนนิดนึงเนอะแล้วเดี๋ยววันต่อมานะคะ เดี๋ยวเซนก็จะมาอัปเดตให้ดูแล้วกันเนอะว่าแบบเฮ้ยวันไหนรอยจะหายลง แล้วก็แบบมีอาการยังไงบ้างนะคะ
อันนี้ก็เป็นวันที่ 5 แล้วนะคะ หลังจากที่เซนาไปทำ Skin Shoot มานะคะ ก็คือวันนี้ก็คือพวกรอยตรงเนี้ยที่เคยเป็นรอยแดงรอยสิวอะไรเงี้ยเซนคิดว่ามันแบบว่าหายไปเยอะมากแล้วนะทุกคน คือมันมองไม่เห็นแล้วเนอะตอนหน้าสดก็คือไม่มีแล้ว คือแบบว่าพวกรอยอะไรเงี้ยก็คือลดไปแล้วนะคะ
เดี๋ยวเซนก็จะมาสรุปผลให้ฟังละกันเนอะหลังจากที่เซนาไปทำ Skin Shoot สูตร aura มานะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างเนอะคือทุกคนมันแบบว่าจริงๆอะผลนะเซนคิดว่าเราอาจจะต้องทำเป็นประจำนะคะ ต่อเนื่องเนอะก็คือ 3-4 ครั้งอะทุกเดือนก็คือผิวหน้าเราอะจะอยู่ได้ดียิ่งขึ้นนะคะ แต่ว่าเนี้ยเซนาเพิ่งไปทำครั้งแรกมาเนอะแต่ว่าสิ่งที่เซนาสัมผัสได้เลยคือผิวของเซนอะไม่แห้งกร้านเหมือนปกติแล้วว่าทุกคนคือเซนคิดว่าเฮ้ยหน้าเราแบบว่านุ่มขึ้นนะคะ แล้วก็ตรงที่เซนอะเคยเป็นรอยแดงหนักๆเลยใช่ไหมคะ ตรงนี้ก่อนที่เซนอะจะไปทำเนอะก็คืออยากบอกว่ามันหายไปแล้วแบบไม่กี่วันก็คือหายไปเลย คือลืมไปเลยว่าเราอะเคยมีรอยดวงใหญ่ๆตรงนี้นะคะ คือเซนคิดว่าแบบว่า มันทำให้พวกรอยสิวรอยแดงอะไรอย่างเงี้ยหายไวมากๆเลยค่ะทุกคนแบบว่าไม่กี่วันก็หายแล้วเนอะแล้วก็ก่อนหน้านี้นะคะ คือเสนาได้หาข้อมูลแล้วก็research เยอะมากเกี่ยวกับการทำ Skin Shoot เนอะแบบว่าเฮ้ยเราจะทำที่ไหนดี แล้วเสนาก็มาเจอที่นี่นะคะ คือเสนาคิดว่าแบบว่ามันราคาดีงามอะทุกคนแบบว่าดีกว่าที่อื่นๆนะคะ เซนก็เลยแบบว่าตัดสินใจมาทำที่นี่เนอะแล้วก็แบบว่าดีจริงๆค่ะทุกคนคือถ้าใครกลัวเจ็บเซนบอกเลยว่าไม่เจ็บเลยค่ะทุกคนคือแบบว่ายาชาเขาดีมากๆ คือไม่ทำให้เราแบบเจ็บเลยแม้เราจะเลือดอาบเวลาทำแต่คือเซนบอกเลยว่าชิลมากๆ คือแบบไม่เจ็บเลย คือแบบไม่เจ็บจริงๆอะทุกคนคือเซนอยากให้ทุกคนอะได้ไปลองกันนะคะ และถ้าใครนะคะดูมาถึงตรงนี้ค่ะเซนอยากบอกว่าเซนมีสิ่งที่มีประโยชน์แล้วก็ดีกับทุกคนมาแจกฟรีค่ะทุกคนเพียงแค่ทุกคนนะคะแคปหน้าจออ่ะ1 2 3แคปค่ะ ก็คือถ้าสมมติใครแคปหน้าจอคลิปของเซนนะคะ แล้วก็add LINE OA นะคะของ FXC Clinic นะคะ เดี๋ยวเซนขึ้นรายละเอียดไว้ให้เนอะส่งไปได้เลยค่ะทุกคนว่ามาจากคลิปเซนนะคะ ทุกคนก็จะได้ทำเลเซอร์หน้าใสฟรีค่ะ ทุกคนก็คือเป็น Bright Laser นะคะ มูลค่า 2,999 บาท ฟรีไปเลยค่ะทุกคนคือเซนอยากบอกว่าดีมาก คือคลิปนี้เซนมีของแจกให้กับทุกคนแล้วนะคะ ก็คือก็แบบว่ามีระยะเวลาแค่ 1 เดือนนะคะ หลังจากที่เซนอะลงคลิปนี้ไปเนอะทุกคนรีบแคปหน้าจอแล้วก็ส่งไปทักหา FXC Clinic ได้เลยค่ะ ว่ามาจากคลิปเซนนะคะ ก็คือจะได้สวยหน้าใสไปพร้อมๆกันแล้วค่ะทุกคน ยังไงวันนี้นะคะเซนก็ขอฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เซนด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย